ครับบูลด็อกครับ ตายห่าแล้วครับ ล้อหักครับ ล้อหักหรือล้อเดียวครับ บูลด็อก ล้อหลุดพี่ออสข้างหนึ่ง เดี๋ยวดู ว่ากัปตันจะเอาเครื่องลงยังไงนะครับพอตอนนี้ ล้อหลุดไปข้างครับล้อใต้ปีก พี่ออสเครื่องดับ <laughs> นี่ ล้อหลุดสองข้างเลย เอากลับได้ โอ้โหสุดยอดครับ เอาใหม่เอาใหม่